ปลายทางมันแลเห็นสถานการณ์อย่างชัดเจน
ค่ะ
ในท่ามกลางกระแสเสียง ช่วงหาเสียงเลือกตั้ง มีลุงไม่มีเรา
อืม
มีลุงไม่มีผม
ค่ะ
นี่คุณเศรษฐาทวีสิน
เออ
หมอชลน่านก็ประกาศชัดเจนไม่จับมือกับพลังประชารัฐจับมือลาออก
อืม
พรรคเพื่อไทยจะกลายเป็นพรรคต่ำสุด วันนี้ก็เจอมาตรการเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐชาติไทยพัฒนาภูมิใจไทยมีก้าวไกลไม่มีเรา
ไม่มีเรา
สวก็เช่นเดียวกัน มีก้าวไกลก็ไม่มีเรา ผมดูการแถลงข่าวเนี่ยนะครับไม่ว่าจากพรรคก้าวไกล จนกระทั่งถึงพรรคแปดพรรคที่นั่งแถลงร่วมกัน
ค่ะ
คนที่เอาคำเตือนมาใช้คำเตือนคำเตือนตอนขึ้นรถเมล์ ตอนลงเรือเนี่ย โปรดเอื้อเฟื้อเด็กและสตรีคนชรา
เด็กสตรีคนชราปัจจุบันต้องเติมและหมาด้วย
คือคุณเสรีพิสุทธิ์ในแถลงคนสุดท้าย ว่าคนหนุ่มต้องเสียสละ ให้เด็กคนแก่ผู้หญิงเนี่ยลงเรือไปก่อนที่จะเรือจะล่ม ต้องเสียสละ เพื่อรักษาประชาธิปไตย ปัญหาก็คือว่า คนที่พูดก็อยู่ในฐานะหนึ่งในสามเหมือนกัน เด็กเด็กผู้หญิงและคนแก่ คือมันเป็นเรื่องที่มันไม่สามารถที่จะ จบกันไปได้
อืม
เพราะเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า บัดนี้เนี่ยนะครับมันถึงทางตันแล้วแต่ไม่ยอมรับความเป็นจริง ต้องการกระเสือกกระสน และก็หาแนวทาง ที่จะเป็นรัฐบาลให้ได้
ค่ะ
ถามพรรคเพื่อไทยว่าคุณจะไปเจรจากับพรรคการเมืองไหน เพราะเขาประกาศชัดเจนว่ามีก้าวไกลไม่มีเรา
อืม
ไม่ว่ารวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐภูมิใจไทยชาติไทยพัฒนา
อืมปิดประตูหมดเลย
เขาปิดประตูแล้วนะครับที่แถลงการพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ไปสว เขารักคุณถึงขนาดนั้นเลย ความเป็นจริงนะถ้าไม่มีก้าวไกลเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์จะเข้าไปเจรจาอยู่แล้ว แต่มีก้าวไกลก็ทำให้คุณดูดีไปหน่อย นะครับเพราะว่าเขาต้องจัดการก้าวไกลก่อนแต่ว่าไอ้ไอ้พรรคเพื่อไทยเนี่ยรอรอสักครู่รอสักครู่ แต่ว่ายังไม่รู้ตัว
ยังไม่เข้าใจว่าเขาตั้งมาเพื่อคุณพรรคแรกเลยเรื่องนี้
นึกว่า แนวรบด้านตะวันตกยังไม่เปลี่ยนแปลงที่ไม่เคยดูหนังเลย
ก่อนหน้าที่กระแสคุณพิธาจะขึ้นตอนนั้นกระแสคุณอุ๊งอิ๊งขึ้นสูงมากแล้วก้าวไกลเออแล้วสวก็มีปฏิกิริยาทันทีด้วยนะคะสวบางคนก็บอกว่างดออกเสียง
เอาผมเอาบอกว่า เอาเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองก่อน เอาเรื่องวิธีการ เพื่อไทยก็พูดไม่ได้แตกต่างจากพรรคก้าวไกลนะ
ใช่
ตัวคุณอุ๊งอิ๊งเองนั่นแหละและรวมกระทั่งคนอื่นๆว่าต้องไปพูดที่สภา
ค่ะ
เห็นไหมพูดเหมือนก้าวไกลเลยนะ
ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยววันนั้นสบเขาจะพูดให้อีกทีนึง
อ่าเพราะว่าวันนี้นี่คนจำเฉพาะพรรคก้าวไกล และพรรคเพื่อไทยก็ทำเนียน <laughs> คือไม่พูด คุณก็เหมือนกันเลย จำไม่ได้เลยผมเนี่ยบอกว่าผมก็เป็นเครื่องบันทึกช่วยจำให้ เพราะว่าเวลานี้นะครับ มีบรรดาน้องๆนักศึกษาไปก็พูดแบบนี้ว่าต้องไปเรื่องนี้ต้องคุยกันที่สภา พูดต่างกรรมต่างวาระหลายครั้ง บัดนี้เนี่ยนะครับให้ไปจำเรื่องคนอื่นแต่เรื่องตัวเองก็จะไม่จำสิ่งสำคัญที่สุดอย่างที่ผมบอกว่า ไม่ว่านี่ครับจะอธิบายมุมไหนก็ตาม
ค่ะ
คุณไม่มีสิทธิ์เลยนะครับว่าประชุมและคนจะได้เห็นเพราะจะเป็นการประชุมลับ ถ้ารอดกระบวนการนะครับของสภาจนกระทั่งบรรจุระเบียบวาระเนี่ย จะมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขายืน นะครับและบอกกับท่านประธานสภาบอกว่าขอประชุมลับ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะครับจะเชิญผู้สื่อข่าวออก ที่อยู่จุดต่างๆเสียงที่ถ่ายทอดออกมาภายนอกนี่ตัด การถ่ายทอดทุกชนิด ไม่มีใครเห็นเด็ดขาด เพราะฉะนั้นคิดกันว่าที่บอกว่าจะใช้วุฒิภาวะไปคุยเนี่ยให้คนได้เห็นกัน ไม่มีทางได้เห็น และการประชุมลับคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะออกมาพูดข้างนอกด้วย นี่คือเรื่องความเป็นจริงของกระบวนการ นะครับในการทำหน้าที่สสในระบบรัฐสภา เช่นเดียวกับเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคง
ค่ะ
เรื่องผลประโยชน์ชาติ ที่ผมบอกว่าเรื่อง เอฟ ที เอ เรื่องสนธิสัญญาเนี่ย
ใช่
ประชุมลับทั้งนั้น นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เมื่อมีการประชุมลับแล้วก็ผลลัพธ์ก็คือว่าเสียงไม่ผ่านอยู่แล้วไง ถามว่าแล้วจะใครมาโหวตให้เอา ท้ายที่สุดกฎหมายนี่นะครับที่จะไปแก้มันคว่ำโดยปริยายอยู่แล้วโดยที่ใครไม่ได้ยิน นี่คือโลกแห่งความเป็นจริงเอาด้านนี้ก่อน ดังนั้นเนี่ยนะครับณขนาดนี้เนี่ยอย่างที่ว่าเราต้องวิพากษ์กันตามเนื้อผ้า
ค่ะ
เมื่อต่างฝ่ายต่างประกาศจุดยืนว่าไม่เอากันถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย
อืม
คุณจะกระเสือกกระสนที่จะไปคุยกันทำไม
อืม
และอย่างที่ผมบอกไงว่า พรรคเพื่อไทยเนี่ยกับก้าวไกลเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวกับการจับมือของคุณ ไม่เกี่ยวกันเลยเพียงแต่ว่าพรรคเพื่อไทยก็ไปหาเสียงและประกาศคำมั่นไว้กับประชาชน ว่าจะจับมือใครไม่จับมือใคร
อืม
ก้าวไกลก็ประกาศเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับแต่คนเชื่อพรรคก้าวไกลมากกว่าไง แต่ว่าเนื้อหาใจความไม่ต่างกันในเรื่องจุดยืนทางการเมือง
ค่ะ
มีหนำซ้ำเลยนะครับซีกรัฐบาลเดิมเขาก็ยืนจุดยืนชัด เขาประกาศมามาตั้งแต่ต้น นะครับวันนี้มีก้าวไกลไม่มีเรา
อืม
และพรรคเพื่อไทยไปแถลงการทำแมวอะไรว่าจะไปเจรจากับพรรคต่างๆยกเว้นว่าคุณต้องนะครับแถลงแบบที่คุณเสรีพิสุทธิ์แถลง โปรดเอื้อเฟื้อแต่เด็กสตรีและคนชรานะครับคนหนุ่มต้องเสียสละก่อนเรือล่ม
พูด พูดเผื่อไปถึงบิ๊กป้อมด้วยนะเนี่ยท่านเขาฉลาด
คือ ไม่น่าเนี่ยคือป้ายในรถเมล์ในเรือเนี่ย มันเกี่ยวกับทางการเมืองแล้วนะครับ แต่ว่าทั้งหมดนั้นเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าข้ามขั้วนี่พัง
อืม
ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ถ้าไม่พร้อมเนี่ย วันที่ยี่สิบเจ็ดนี้คุณจะไปเสนอใครทำแมวอะไรถ้าคุณไม่พร้อม เขาบังคับให้คุณว่าต้องเสนอใครอ่ะ ใช่ไหมข้อบังคับที่สี่สิบเอ็ดเขาห้ามเสนอซ้ำที่เป็นมติเนี่ยส่วนว่าจะ
ค่ะ
ขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของสสแต่เป็นหน้าที่ผ่านผู้ตรวจการส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
แต่ก่อนที่จะมีคำวินิจฉัยเนี่ยมันเสนอซ้ำไม่ได้แต่เขาไม่ได้ห้ามไม่ให้ว่านัดประชุมแล้วต้องเสนอ วันที่ยี่สิบเจ็ดถ้ายังไม่พร้อม ก็ไม่เสนอ และเนี่ยนะครับถ้าไม่ต้องการจะเสียหน้าเนี่ยซึ่งความจริงถ้าเป็นผมนะ มันสง่างามจะตาย
ใช่
นะครับไม่ใช่ว่าเสนอชื่อคุณเศรษฐาแล้วจะต้องได้
อืม
ได้คะแนนเท่ากับคุณพิธาโอ้โหมันยิ่งใหญ่นะ ก็ไม่ได้ เออไม่ได้
แต่คุณภูมิธรรมมั่นใจว่ายี่สิบเจ็ดนี้ได้แน่นอน
คุณภูมิธรรมเคยมั่นใจอะไรถูกบ้าง ชื่ออ้วนเดี๋ยวนี้ก็ยังผอมเลย ไม่ตรงอะไรไม่ตรงไม่ตรงปกสักเรื่องเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ย คือคุณภูมิธรรมผมจะเล่าคำขัน ไอ้ตอนพรบนิรโทษกรรม คุณภูมิธรรมเป็นเลขาธิการพรรคแถลงว่านิรโทษเฉพาะประชาชนเท่านั้น ไม่เกี่ยวข้องกับแกนนำไม่เกี่ยวข้องกับคดี ต่อมาคุณภูมิธรรมคนเดิมนี่นั่นแหละจะต้องขยายแกนนำผู้ใช้บงการฆ่าคดีทุจริต หลังจากนั้นคุณภูมิธรรมคนเดิมอีกนั่นแหละ เรื่องนี้เราได้ถอนกฎหมายออกละไม่เห็นด้วยกับแนวทางนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเอง ก็บอกคุณภูมิธรรมว่า มันจะจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จได้อย่างเดียว
อืม
คือข้ามขั้ว ถ้าวันที่นี้นะครับ เอาจากนี้ไปถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดมีการข้ามขั้ว คุณจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบแปดแต่ต้องไม่มีก้าวไกล
อืม
แต่สวผมไม่แน่ใจนะ ว่าท้ายที่สุดนั้นเขาจะโหวตให้หรือไม่เพราะว่าพอคะแนนลบ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเนี่ย คุณก็ต้องการเสียงสวอยู่ดี และก็ไม่ง่าย และไม่แน่ใจว่าสถานการณ์ตรงนั้นเนี่ยจะมีเงื่อนไขอื่นๆเข้ามาด้วยหรือไม่ โลภมาก
อืม
ลาภมักหาย
อืมแต่มีสวบางคนบอกว่านี่ถ้าสลัดมือกับก้าวไกลนี่พร้อมโหวตเลยนะ
เขาต้องการดูให้คนทรยศกัน
อืม
ก็คือหมายความว่า ก็ประกาศเสียงดังทำท่านู่นทำท่าเนี้ย เออออกมาออกมานี่
คือคือต้องเข้าใจว่ามันไม่มีใครพูดครบนะ
ค่ะ
พร้อมโหวตแต่ไม่รู้จะโหวตแบบไหนใช่ไหม
อ๋อ
คือในทางการเมืองมันไม่มีใครพูดครบอ่ะถ้าใครไปฟังว่าเออถ้ามาแค่นี้แล้วสวเขาจะโหวตให้ก็เขาพร้อมโหวตแต่เขาจะโหวตให้หรือไม่ให้อีกเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
พอถึงเวลาก็
อืม
ก็ขนาดพันธสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน
อืม
คุณยังไม่รักษาคำมั่น กับเพื่อนที่ร่วมทางคุณจะคุณก็ยังทิ้งได้ ประเทศชาติจะฝากความหวังให้คนทำอย่างนี้เลย
อ้าวมีการอภิปรายเสียงนี้คำพูดแบบนี้ให้ประชาชนได้ยินแน่
เออ นี่เพราะอยากเป็นนายกรัฐมนตรี จำไม่ได้เลยไปปราศัยวันนี้ตอนนี้นี่ประชิดประชิด มีลุงไม่มีผม มี จับมือกับพลังประชารัฐจะลาออก และจะเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กให้กับพรรคก้าวไกล นะครับพอเขายื่นคำขาดว่า มีก้าวไกลไม่มีเราคุณก็ถีบผังเขาให้ และคุณคิดว่าเขาจะโหวตให้ เขาจะเอาผู้นำประเทศที่ทิ้งเพื่อนผิดคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้กับประชาชน แม้ว่านี่นะครับไม่มีก้าวไกลตั้งใจจะโหวตให้ แต่คนพันนี้ ประเทศจะฝากความหวังไว้ไม่ได้
คือถ้าโหวตนี่คนไม่ได้ด่าเพื่อไทยนะคนจะด่าสวอีกรอบเลย
แต่เสียสละเพื่อชาติอะค่ะเพื่อที่จะให้ประเทศมันเดินไปข้างหน้าได้
เราควรจะเสียชาติเพื่อสัตว์ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เพราะฉะนั้น คือไอ้นี่มันเป็นทฤษฎี นะครับที่บุเรงนองให้ เนี่ย ที่ให้คนไทยไปขายชาติเนี่ย เขาบอกว่ากรุงศรีอยุธยาจะไม่แพ้ถ้าคนในไม่ ไปเปิดประตูให้กับพม่าเข้ามาเผาเมือง ท้ายที่สุดบุเรงนองเขาก็เลี้ยงดูเจ็ดวัน หลังจากนั้นเขาก็ฆ่าทิ้งเสียนะ ว่าขนาดบ้านเมืองนะครับของตัวเองก็ยังไม่รัก นะครับ คนพม่าจะไว้วางใจได้ยังไง นี่ก็เหมือนกันอะไร ก็คือหมายความว่า ถ้าคิดว่าการข้ามขั้วจะได้รับความไว้วางใจ มีคนทรยศคนสดสดแล้วเขาบอกว่านะครับจะได้รับความไว้วางใจ ไม่มีหรอก นะครับแต่ว่าหวังได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าท้ายที่สุดประชาชนเขาจะเต็มท้องถนน แล้วก็ไอ้ไอ้ที่คายเนี่ยนะครับเนื้อเนี่ยครับในเห็นเงาในน้ำใหญ่กว่าเนี่ยมันจะไม่เหลืออะไร ในทางการเมืองเนี่ยมันจะยืนอยู่ได้เนี่ย จริงอยู่นะครับถ้าองคาพยพพร้อมอาจจะถูไถได้บางครั้ง แต่ถ้าไม่ได้ยืนด้วยเกียรติยศแล้วเนี่ย คุณจะไม่เหลืออะไรเลยนะ วันนี้เนี่ยนะครับ ที่แถลงการบอกจะไปเจรจาทั้งพรรคการเมือง
อืมคุยกับสวก่อนถ้าไม่ได้ก็ให้ไปคุยกับพรรคการเมือง
อ่าสว อ่าพรรคการเมืองก็ปิดประตูใส่ทุกบ้านแล้ว
อืมแต่กับ
ถ้ามีก้าวไกล
ค่ะสวก็ถามเขาหน่อยว่าที่ให้ก้าวไกลลดเพดานเนี่ยคือขนาดไหนยังไง เพราะเหมือนเขาจะมุ่งไปที่สวกันก่อนนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เหมือนที่คุณจตุพรเคยบอกว่าอ้าวได้เสียงไม่ครบทำไมไม่บอก <laughs> เท่ากับคุยได้ไหมหรือยังไง
สวเนี่ยนะครับตอนเขาตั้งเมื่อยึดอำนาจมาใหม่ๆตอนนั้นไม่มีพรรคก้าวไกลนะ
ค่ะ
เขาเลือกคนที่มีสเปคตรงกันข้าม กับพรรคเพื่อไทยเป็นส่วนใหญ่นะ เขาสเปคตรงกันข้าม กับคำว่าระบอบทักษิณทั้งนั้น แต่ว่าพวกก้าวไกลตั้งแต่อนาคตใหม่มันมาแรงแซงโค้งไงมันบึ้มบึ้มบึ้มมาเลยอ่ะมันแซงโค้งเขาก็จัดการพวกนี้ก่อน แต่ว่าสเปคเดิมเนี่ยครับทุกคนที่เขานั่งกันเนี่ย เขาเนี่ยจับได้ไล่ทัน นะครับกับรัฐบาลทักษิณและเนี่ยนะครับกระบวนการมาตั้งแต่ต้น
ก็ตั้งมาเพื่อวัตถุประสงค์นี้
ตั้งเพื่อเพื่อว่ามาวัดวัตถุประสงค์นี้คือพรรคเพื่อไทยลืมไปแล้วอ่ะ จำไม่ได้เหรอ นะครับว่าที่นั่งนั่งกับใคร แล้วพรรคพรรคที่คุณจะไปชวนน่ะคุณด่าเขามาทั้งสิ้น นะครับคุณจำไม่ได้ แต่จำไม่ได้ดู YouTube เป็นไหม
อืม สมาชิกย้ายออกไปอยู่พรรคอื่นก็กลายเป็นถอดเสื้อคลุมประชาธิปไตยแล้ว แล้วก็ทรยศหักหลัง
ทรยศหักหลังฝ่ายประชาธิปไตย ไล่หนูตีงูเห่าโอ้โห วันนี้สวัสดีครับ เท่ไหมเท่ไหมเท่ไหม เพราะฉะนั้นผมผมอยากจะดูตอนจบ ความเป็นจริงเนี่ยนะครับถ้าไม่คิดถึงบ้านเมืองมันจะเสียหาย
ค่ะ
เป็นภาพที่ผมอยากเห็นที่สุดนะ ว่ามนุษย์เรามันทำไปได้ แต่ว่าที่ผมเนี่ยนะครับ พี่นกเขาเราเองก็เห็นสถานการณ์กันอยู่ มันจะแรงเหมือนหกตุลาคมหนึ่งเก้านะผมจะบอกให้ เพราะอะไร เพราะนี่นะครับทันทีของการข้ามขั้ว ด้อมส้มนี่เต็มท้องถนนแน่นอนนี่พูดอีกครั้งหนึ่งแม้กระทั่งกองเชียร์พรรคเพื่อไทยจำนวนมาก ไม่พูดทั้งหมดหรอก
ค่ะ
ก็จะออกมาร่วมด้วย และพูดเรื่องหนึ่งหนึ่งสองด้วยนอกจากความไม่พอใจในการจัดตั้งรัฐบาล อีกซีกหนึ่งเนี่ยเขาพร้อมแล้ว พร้อมชนิดที่ว่าเอาอย่างนี้ เอาฝั่งนี้มีคนหนุ่มสาวใช่ไหมเขาก็มีอาชีวะสูตรเดียวเป๊ะกับกระทิงแดงเลย นะครับ และนี่ไม่นับประชาชน ที่เขาไม่พอใจเรื่องนี้ซึ่งมีอยู่จริง นะครับและเขาไม่เห็นด้วยก็มีอยู่จริงและเขาก็จะไม่ทนด้วย และเมื่อประชาชนมาเผชิญหน้า นะครับระหว่างทางอาจจะบาดเจ็บล้มตายนะ อาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่มีใครคาดคิดกันได้เยอะแยะมากมายไปหมด ปลายทางมันจบที่ใครอ่ะ ก็เห็นกันอยู่แล้วว่าเส้นทางนี้มันปลายทางคืออะไร
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับผมจึงบอกว่าที่เตือนเนี่ยความเป็นจริงเนี่ย ถ้ามันไม่มีเหตุการณ์นี้เนี่ยนะผมก็อยากจะดู
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะดูหน้าหน้าคนทั้งหลายเนี่ยว่าจะว่ากันยังไง แต่ว่าเราเราให้ประเทศมันเสี่ยงแบบนี้ไม่ได้ไง คือถ้ามันไปไม่ได้มันก็คือไปไม่ได้ที่พยายามเสนอว่าก็คุยกันที่ สามหนึ่งสอง หนึ่งแปดแปด สองห้าศูนย์และรักษาการนายกรัฐมนตรีที่ประกาศวางมือแล้ว ถ้ารับไม่ได้ สามหนึ่งสองก็ มั่นคงหนึ่งแปดแปดมั่นคงสวก็มีจุดยืนที่ชัดเจนพลเอกประยุทธ์วางมือแล้วแต่รอครม.ชุดใหม่ยังไม่มาเนี่ย ก็ถ้ามันไม่มีทางอื่นมันก็ต้องคืนอำนาจกลับให้กับประชาชนไป คุณจะไปยังไงเนี่ย หรือว่ามีช่องทางอื่น ตกลงกันได้แต่ประชาชนต้องได้ยินนะ ไม่ใช่ไปมุบมิบมุบมิบมุบมิบ นะครับข้ามขั้ว
ก็เนี่ยที่บอกว่าที่บอกว่าจะคุยกับสวก่อนเนี่ย แต่ที่เรารับรู้เนี่ยปรากฏว่าเขาคุยกับสสข้ามพรรคก่อนนะ
ค่ะ อ๋อ
เขาไม่ได้คุยกับสวก่อนนะตอนนี้ ที่คุยกันอยู่ทุกวันทุกคืนเนี่ยคุยกันนี่ก่อน
ค่ะ
เพราะมันมันมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่อย่างที่บอกว่ามันไม่ง่าย คือนักการเมืองมันเขาคุยกันทุกพรรคเป็นปกติอยู่แล้วแต่ว่า มีปัญหาเฉพาะก้าวไกลเนี่ยนะครับ ซึ่งมันแปลกปลอมไปจากเขาเนี่ยแล้วไม่รู้จะทำยังไงมันร้อยห้าสิบเอ็ดอ่ะมันเป็นตัวล็อกอ่ะ นะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเพื่อไทยก็มีปัญหาเดิมอยู่แล้ว
ค่ะ
ถ้าไม่มีก้าวไกลอยู่ในสมการนี้เลยเพื่อไทยก็เป็นปัญหาใหญ่เลย
ใช่
นะครับและเนี่ยนะครับเหตุการณ์ถ้ามันตึงเครียดเนี่ยนึกถึงจอมพลถนอมกลับประเทศไทยนั่นน่ะนี่มีคนกำลังจะกลับมาประเทศไทยสคริปต์เดียวเป๊ะเลย แล้วคนก็แตกเป็นสองซีกเห็นไหม
ค่ะ แต่ปัญหาของเพื่อไทยมันเงียบเหลือเกินจนถ้าถ้าอนุมานว่าตัวเองอยู่ในพรรคเพื่อไทยก็คิดเหมือนกันไหมคะว่าสถานการณ์ที่มันบีบอยู่ในตอนนี้มันมีแต่เงื่อนไขของก้าวไกลทั้งนั้นเลยเพื่อไทยดูเหมือนจะไม่มีปัญหาแล้วก็กอบกับทฤษฎีที่คุณจตุพรบอกว่าก้าวไกลคือสิ่งแปลกปลอมแล้วพวกเขารู้จักกันหมดเลยในบรรดาพรรคการเมืองทั้งหมดนะคะมันมันก็เลยเป็นจังหวะและโอกาสที่มันเพื่อไทยก็ต้องปวดหัวหนักเหมือนกันที่จะต้องคิดมากนะคะในการที่จะเอายังไงดี
ก็โปรดเอื้อเฟื้อเด็กสตรีและคนชราไง ที่คุณเสรีพิสุทธิ์พูด ว่าคนหนุ่มให้ให้ให้คนเหล่านี้ลงเรือก่อนก่อนเรือจะล่มนะ
เออ ให้รอให้รอเรือลำใหม่อะ
แต่ว่า ไม่ใช่ปัญหาว่าเรือจะล่มไอ้ที่ไปเรือจะล่ม
ที่บอกเดี๋ยวนี้ล่มให้นี่ไปก่อนเดี๋ยวคนหนุ่มรอเรือลำใหม่
ก่อนเรือจะล่ม นี่ นั่นนั่นคือสิ่งที่พวกนี้อยากจะพูดกันทุกคน แต่ถามว่านี่ครับมันทำได้ปะ เวลานี้พรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับไปไหนไปกัน ตัวประกบ มาร์กเต็มที่ภาษาฟุตบอลไปไหนไปด้วยไปไหนไปด้วย
ใช่ใช่ใช่
นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ย ผมอยากจะบอกกับพี่น้องประชาชนว่า เราต้องเป็นจิตใจที่มีมาตรฐานทางจริยธรรมเหมือนกันนะประชาชนนะ ว่าอะไรที่มันไม่ถูกต้อง เราต้องไม่ปล่อย เราเนี่ยนะครับปฏิบัติต่อคนอื่นอย่างไรเราก็ต้องปฏิบัติกับเราอย่างนั้นเหมือนกัน เหมือนกรณีที่ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ออกมาพูด
ค่ะ
ก็คือหมายความว่า
อืม
ถ้าแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอย่างพิธา
อืม
ต้องผ่านการตรวจสอบอย่างเข้มข้น
อืม
คนอื่นก็ต้องอยู่ในระนาบเดียวกัน เพราะนี่นะครับเพราะประเทศกำลังจะยกให้เขามาเป็นผู้บริหาร ยกสมบัติชาติยกงบประมาณ ให้เขาบริหารถ้าเป็นสี่ปีเนี่ย ในนะครับในงบประมาณไม่เกี่ยวกับนอกงบประมาณ
ค่ะ
นี่ก็สิบสี่ล้าน นอกงบประมาณด้วยอาจจะปาไปสามสี่สิบล้านล้าน นะครับไม่ใช่สิบสี่ล้านธรรมดาสิบสี่ล้านล้าน เทียบไม่ได้กับ หกพัน ล้านที่ใช้ในการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันเป็นโอกาสดี สำหรับแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่จะถูกตรวจสอบ
ค่ะ
ถ้าเรื่องมันไม่จริง ก็จะยกสถานะ
อืม
ความเชื่อมั่นเพิ่มมาอีกทวีคูณ อย่าได้มองว่าการตรวจสอบคือการรังแกคือการกลั่นแกล้งกัน คือถ้ามันเป็นจริงคุณไม่มีสิทธินะ แต่ถ้าไม่จริงเนี่ยนะครับคนก็จะปรบมือให้กับคุณ
อืม
ว่าคุณถูกกล่าวหาคุณถูกใส่ร้ายคุณยอมรับกระบวนการตรวจสอบก่อนเข้าสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรี แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงคุณไม่มีสิทธิ์เหยียบบันไดทำเนียบนะผมจะบอกให้
แล้วคุณชูวิทย์ตั้งตั้งบรรทัดฐานเลยนะคะว่าถ้ามองว่าพิธากับกรณีถือหุ้นสื่อแล้วก็อีกคนนึงที่กำลังจะขึ้นมาเนี่ยใครเป็นผู้ที่สร้างความเสียหายให้กับประเทศชาติมากกว่ากันพิธาได้สร้างความเสียหายอะไรที่ไปกระทบเรื่องการเงินของประเทศหรือเปล่าและอีกคนนึงเนี่ยที่ หลบเลี่ยงทำนิติกรรมอำพรางเพื่อที่จะ ทำให้การจ่ายภาษีน้อยลงใครเป็นคนที่สร้างความเสียหายมากกว่ากันมันเป็นประเด็นแบบนั้นขึ้นมาอีกเลยค่ะ
คือดังนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็เห็นว่า
ค่ะ
นะครับ ที่บอกว่าใกล้แล้วเนี่ย
อืม
ความเป็นจริงไม่ว่าไปทางไหนมันไปไม่ได้แล้วนะ ข้ามขั้วโลกติเตียนคนประนามหยามเหยียด ไม่ข้ามขั้วมันอย่างพี่นกเขาบอก
ค่ะ
ก็ไม่มีใครได้ ไม่มีใครแพ้ไม่มีใครชนะ ซีกหนึ่งแปดแปดก็ประกาศจุดยืนชัดเจนอยู่แล้วว่าไม่จะตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย ก้าวไกลเพื่อไทยยืนอยู่คู่นี้ยังไงไม่มีรัฐบาลเสียงข้างน้อยอยู่แล้ว
ก็ต้องมัน ทำให้มันเสมอกันใช่ไหม
อ่าก็หมายความว่าก็อยู่กันแบบนี้ไง เพื่ออะไรเพื่อมันถึงจุดว่าอึดอัดกันทุกฝ่ายแล้วมันต้องคุยหาทางออก แต่อย่าไปใช้ทฤษฎีอย่างที่ผมบอกว่าเอาตัวรอด นะครับ และก็ไม่รักษาคำมั่นสัญญาตระบัดสัตย์เพื่อเข้ามาเป็น นะครับเพราะว่ามันจะแลกสังเวยที่คุณคิดเลยว่าถ้าคุณไปเปลี่ยนใจได้ นะครับในวินาทีนั้นเนี่ย คุณจะรู้เลยว่าไม่น่าตัดสินใจแบบนี้เลย
อืม
ตำแหน่งหัวโขน มันอยู่ที่พฤติกรรมของคน บางคนนี่เล็กกว่าเล็กกว่าตำแหน่งนี้เยอะแยะ กระจอกกว่าตำแหน่งนี้เห็นไปถมเถ เพราะฉะนั้นคนที่จะมาเป็นผู้นำประเทศ อย่างน้อยที่สุดมันต้องได้สบตากับคนได้ทุกคน นะครับไม่ใช่หลบตา เบี้ยวเพื่อนมาเนี่ย แล้วเข้ามาเป็นมันไม่สง่างาม นะครับไปที่ไหนใครก็สาปแช่ง คุณจะอยู่ได้สักกี่วันเชียวแล้วไม่รู้ว่าหนึ่งจะได้เป็นจริงหรือเปล่า เพราะว่ามันมันต้องมีเรื่องอื่นๆเยอะแยะมากมายเห็นหลังจากนี้ไป เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับขณะนี้ก็ แม้ว่ายังไม่ถึงการปฏิบัติการถึงขั้นนี้ แต่ว่าเรานั่งตัวนั่งดูตัวเลขกันอยู่เนี่ยอย่างไรก็ตามที่คุณภูมิธรรมประกาศถึงความมั่นใจเนี่ย มันไม่มีทางที่จะเป็นไปได้เลยถ้า ยืนหลักที่เคยยืนตามที่เคยประกาศเอาไว้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเองก็ มีความวาดหวังว่าสถานการณ์มันจะ วันอาทิตย์เราก็คงจะได้ดูเรื่องการขับเคลื่อนของคนวันเสาร์มันมีเรื่องกันทุกวัน
ใช่ใช่
นะครับช่วงนี้เลยต้องจัดรายการค่ำๆเพราะระหว่างวันเนี่ยเรื่องมันเยอะเหลือเกิน
ช่วงนี้จะสลับเวลาไปเรื่อยดูสถานการณ์ไปด้วย
นะครับ เพราะว่าถ้าเราจัดตอนเช้านี่เชยเลยนะ
ใช่ใช่
เพราะว่าคนเนี่ยมันดูตามเนี่ยมันเขาจะพอดูเป็นสถานการณ์ที่มันเหตุการณ์มันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ย ก็ต้องเอาเวลากันอย่างนี้ วันอาทิตย์เราอาจจะดึกหน่อยด้วยซ้ำเพราะเราดูสถานการณ์เผื่อมีเหตุหนึ่งสองสามสี่
ใช่ใช่
ค่ะ
นะครับแต่ว่าวันพรุ่งนี้ก็เอาเวลาหกโมงกัน เหมือนเดิม
ได้ค่ะอ่ะ ก็เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ
พี่นกเขามีอะไรเพิ่มเติมไหม
มีไหมคะ
ไม่ไม่มีก็ก็อยากจะให้มองตรงเนี้ย
ค่ะ
ว่าถ้าเดิน แต่จริงๆตอนนี้เนี่ยควรจะหยุดก้าวเท้า
ค่ะ
ควรจะยืนแล้วก็คุยกันนะไม่ใช่ว่านี่เดินมาเสร็จทั้งนั้นอ่ะพอเดินกันแล้วได้เปรียบเสียเปรียบพอได้เปรียบเสียเปรียบมันคุยกันไม่ได้
ค่ะ อืม
คือมันต้องสุมหัวไม่ใช่สุมไฟ
เออ
นะครับคือถ้ากระทำสุมไฟมันจะมีเรื่องแต่ว่าสุมหัวหาทางออกให้กับชาติบ้านเมือง
ค่ะ
นะครับและบรรดาเนี่ยนะครับหนึ่งอย่ามาอ้างเรื่องเศรษฐกิจอย่ามาอ้างเรื่องปากท้องเพราะเนี่ยครับถ้ามันผิดพลาดเศรษฐกิจจะชิบหายกว่านี้เป็นร้อยเท่าเป็นพันเท่านะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับปัญหาปากท้องเนี่ยนะครับจะจะหนักที่สุด
เดี๋ยว
นะครับหนักกว่าวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวใครอ้างเศรษฐกิจเดี๋ยววันไหนจะเลคเชอร์ให้
อ่ะ
โกหกทั้งนั้นน่ะ
ค่ะ
โกหกทั้งนั้น
อ่า
ประเทศนี้มีเวลาพอแก้ไขปัญหาที่ให้เกิดความมั่นคงไอ้เรื่องพวกนี้เอามาอ้างไม่ได้เลย ประเทศนี้นิ่งๆอย่างนี้ได้สบายอีกสี่ปีผมจะบอกให้
อืม
ฉะนั้นอย่าได้เอ่ยปากอ้าปากออกมาพูดเรื่องนี้
ค่ะเพราะฉะนั้นสลักแรกที่ที่จะต้องทำคือเพื่อไทยใช่ไหมคะที่ห้ามข้ามขั้วเด็ดขาดแล้วก็ปล่อยให้สถานการณ์มันอยู่แบบนี้เหมือนที่ทนายนกเขาบอกแล้วก็ถึงเวลาที่ต้องมานั่งคุยกัน
ก็ มันไม่มีใครได้แล้วคุณจะได้ได้ยังไง
อืม
นะครับเพราะคุณประกาศเอง ใครไปบังคับให้คุณประกาศจับมือกับใครไม่จับมือกับใครเขาห้ามคุณไม่ให้ไปไล่หนูตีวัวเห่าอ่ะเขาให้คุณประกาศมีลุงไม่มีผมอ่ะ
ค่ะ
เขาเขาห้ามคุณไม่ให้จับมือกับพลังประชารัฐอ่ะก็คุณประกาศเพื่อได้มาซึ่งคะแนนทั้งสิ้น
ค่ะ
และพี่น้องอาจจะลืมไปนะ
ค่ะ
ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยพรรคพลังประชารัฐเนี่ยไม่เคยประกาศอะไรเลย
<laughs> พร้อม
ไม่เคยประกาศเงื่อนไขอะไรเลยนะ
พร้อมมาก
เอาไปดูเลยไปสังเกตดูเลยไปติดตามดู
ค่ะ
เขาพูดแค่ว่าเขาจะก้าวข้ามความขัดแย้ง เขาไม่ได้บอกเขาจะไม่จับมือกับใครเป็นพรรคเดียวที่เขาไม่พูด
แล้วกระแสระหว่างวันเช่นว่า ลุงป้อมจะปลีกวิเวกแล้ว
อ่า
ก็เขาจะดูแลพลังประชารัฐไปชั่วชีวิตอ่ะ มันจะเป็นไปได้ลองฟัง wording นั้นก่อน wording นั้นเราตั้งใจไอ้ wording อื่นนะข่าวลือ
แม้ว่าเพื่อไทยจะจะมีแคนดิเดตนายกสามคนก็ไม่ได้มีความได้เปรียบหรือว่าเป็นปัจจัยในการเปลี่ยนแปลงใดๆให้เหนือหรือมีโอกาสมากกว่าพรรคก้าวไกลเลยใช่ไหมคะ
ได้เปรียบเรื่องอะไร
อาจจะแบบอ้าวช่วงนี้คุณเศรษฐาออกมาเดี๋ยวมีอ๋อคุณชูวิทย์ยังไม่ได้ระบุนะคะว่าเป็นใครหรืออาจจะมีอะไรที่ทำให้คุณเศรษฐาเปลี่ยนใจเฟดออกไปก็เหลือคุณอุ๊งอิ๊งคุณอุ๊งอิ๊งอาจจะทำให้สวหรือใครที่เคยพูดก่อนหน้านี้รับได้กว่าพิธาหรือถ้าคุณอุ๊งอิ๊งทางครอบครัวไม่ให้ก็ยังมีคุณชัยเกษมอะไรทำนองนี้ค่ะ
คนที่บอกรับได้นะพูดกับคนเดียวนะจากสองร้อยห้าสิบ
ก็บอกให้กลับไปดูวัตถุประสงค์ในการตั้งสวสองรอบที่เขามา
จุดเริ่มต้น
เออเขาตั้งมาเพื่ออะไรแล้ว
ก้าวก้าวไกลก็เพิ่งมาเขาตั้งเขาตั้งมาก่อนสว
เออ ไอ้สวเนี่ยมันมางานหนักตอนมีก้าวไกลเนี่ยนะปกติเขามีมางานเดียว
ไอ้นี่มันงานเสริม
หรือหรือมันจะมี super deal เกิดขึ้นเป็นไปได้ไหมคะที่มันแบบคุยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วความเป็นไปได้หลังจากเพื่อไทยได้ได้เป็นผู้เป็นแกนนำนะคะ
ดีลกับใครล่ะ คือไอ้ไอ้ไอ้ข้ามขั้วมันก็ super deal ทั้งนั้น แต่ท้ายที่สุดก็จะเป็นซุปเปอร์ถูกต้มจนเปื่อย
พยายามนั่งนึกย้อนอยู่จำได้ว่ามีข่าวรายงานชิ้นหนึ่งที่บอกว่ามีสวคนหนึ่งไปทวงไวน์กับอดีตนายกทักษิณซึ่งไวน์ไวน์ยี่ห้อนั้นแพงมากกับตอนเดินเกมเรื่องบัตรเลือกตั้งสองใบอ่ะอันนี้พอที่จะเป็นประเด็นได้ไหมคะ
ก็นี่ไงคนใครล่ะใครที่มีบารมีทำให้บัตรสองใบอะนะครับ
ไม่ไม่ได้อยู่ที่สวใช่ไหมคะ
อืม คน
ลองลองไปล่างลองไปไล่ดูว่าใครใครบอกแบบเดิมใครบอกสองใบแล้วที่สุดสองใบ
อืม
แล้ววันนั้นเนี่ยนะครับในซีกภาคฝั่งรัฐบาลเดิมที่พาผู้แทนไปอยู่ที่สระบุรีทำให้องค์ประชุมไม่ครบนะครับเขาให้ตั้งแต่วันนั้นเขาตกลงกันตั้งแต่วันนั้น
อืม
นะครับ
ลุงป้อมนะคะอันนี้ย้อนข่าวนะไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่เป็นความลับนะลุงป้อมอยากได้สองใบลุงตู่อยากได้ใบเดียวนะคะถ้าย้อนกลับไป
และนะครับและใครใครคิดว่าจะได้ประโยชน์จากสองใบมากที่สุดล่ะเขาทำให้ใคร
บัตรเลือกตั้ง
นะครับเพราะฉะนั้นจึงไม่สงสัยว่าวันนี้ใครต้องทำคืนบ้าง นะครับถ้าจะต้องเอาไวน์มาเกี่ยงไปให้เนี่ยก็ต้องไปให้ลุงป้อมเขา
ไม่แล้วและสวที่ไปทวงวายทักษิณได้วายไหมล่ะ
ไม่
ถ้าถ้าไม่ได้นี่เขาเช็คบิลกลับเลยนะ
อ่ะหรืออีกอย่างหนึ่งเลยถ้าสมมุติมันไปไม่ได้เลยอะค่ะแล้วเกิดลุงป้อมเป็นคนถอดสลากเองบอกอ่ะแล้วแต่เลยฟรีทุกอย่าง
คือณขนาดนี้เนี่ย
ค่ะ
ให้มันเดิน
หมายถึงฟรีโหวตนะฮะ
คือหมายความว่า มันไม่มีฟรีโหวตอยู่จริง ทุกเรื่องอ่ะไม่ใช่เรื่องบังเอิญทั้งสิ้น แต่อย่างที่ผมบอกว่าถ้าตราบใดไม่ซื่อสัตย์กับประชาชน พูดอย่างทำอย่าง ตระบัดสัตย์เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา หลายครั้งคนอาจจะจับไม่ได้ไล่ไม่ทัน แต่ไม่ใช่ครั้งนี้ นะครับเพราะฉะนั้นอยากข้ามขั้วเชิญแล้วจะรู้ว่านรกมันมีจริงยังไง นะครับ แล้วคิดอย่าคิดว่าเรือมันจะแล่นไปได้นะ นะครับเรือมันรั่วแค่คิดเรื่องนี้เรือมันก็รั่วอยู่แล้วมันไปไม่ถึง นะครับแล้วมันล่มกลางแม่น้ำ
ค่ะ
มันจะเป็นโศกนาฏกรรมของบ้านเมือง เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกว่ามันมีทางเดียวคือการตั้งวงพูดคุยหาทางออกให้กับชาติประเทศไทยต้องมาก่อน